KruJeab ครับข้อสอบ IELTS นี่โกงได้ไหมครับ
โอ้โหไม่มีทางได้เลยค่ะ เวลาเข้าห้องสอบเนี่ย นอกจากเขาจะเคร่งครัดแล้วนะ ก็คือเหมือนกับว่าเข้าห้องสอบเนี่ยเขาไม่ให้เราถืออะไรเข้าไปเลยนะ อุปกรณ์ทุกอย่างต้องฝากไว้ในล็อกเกอร์หมดเลย เขาตรวจค่อนข้างเข้มงวดนะ แม้กระทั่งขวดน้ำเนี่ยยังต้องดึงฉลากออกเลย ดังนั้นเราไม่มีทางโกงได้ จะจดพงจดโพยอะไร ยิ่งใช้ไม่ได้ใหญ่เลย เพราะอะไร คนคุมสอบเขาก็ค่อนข้างเข้มงวดเนาะ เดินตรวจตลอดเวลา และต่อให้จดไปจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะจดอะไรเข้าไปเพื่อเป็นโพยให้เรา เพราะข้อสอบ IELTS มันหลากหลายมากเลย ดังนั้นไม่ได้เลยค่ะ เข้าห้องสอบเนี่ยโกงอะไรไม่ได้เลย แต่ตอนที่เราฝึกฝนค่ะ เรามีทริคการโกงนะ
ฮะมันโกงยังไงครับก่อนสอบเนี่ย
มันก็คือการใช้ทริคหรือเทคนิคลับในการทำข้อสอบ สามารถช่วยโกงเวลาในการฝึกได้ล่ะ ก็คือเวลาที่เราสอบนะ เราต้องฝึกฝนก่อนไปสอบใช่ไหม แต่ถ้าตอนที่เราฝึกฝนเนี่ยเรารู้เทคนิคหรือทริคที่ดี เราสามารถโกงเวลาก็คือประหยัดเวลาในการทำข้อสอบได้เยอะ แต่ยังได้ประสิทธิภาพ ดังนั้นเนี่ยการที่เราฝึกทริคการโกงเวลาเหล่านี้ ตอนที่เราเตรียมตัวก่อนไปสอบเนี่ยเราสามารถที่จะมีความพร้อมและสามารถใช้ทริคเหล่านี้เวลาไปสอบจริง โดยไม่ต้องโกงโดยการพึ่งโพยเลยค่ะ
เริ่มอยากได้ทริคแล้วครับทำยังไงดีครับ
ง่ายมาก ๆ เลย เรียนคอร์ส KruJeab สิคะ เพราะในคอร์สของ KruJeab นะคะ IELTS 4 Skill KruJeab สอนทริคลับ ช่วยอัพคะแนนให้ได้ band 7 ได้อย่างไม่ยากเลย และทริคเหล่านี้นี่แหละที่จะช่วยให้คุณโกงเวลาได้ สามารถทำข้อสอบได้ทันทั้ง part ที่เป็น listening reading writing และ speaking ค่ะ
Open Durian เย้